สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจไทยเดินทางมาทำกุญแจรถ Isuzu dmax ปี สองพันแปด ดอกกุญแจหายหมดนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเป็นการสร้างดอกกุญแจขึ้นใหม่ครับ ขั้นตอนการสร้างดอกกุญแจขึ้นใหม่นะครับด้วยเครื่องทำกุญแจระบบอัตโนมัติ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากทำดอกกุญแจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ทำเป็นกุญแจรีโมทสองดอกนะครับ ทดสอบระบบรีโมทนะครับ ล็อกนะครับ เปิดนะครับ ไฟเลี้ยวทำงานปกตินะครับ ระบบเซ็นทรัลล็อกก็ปกตินะครับ ล็อก เปิดนะครับ ทดสอบสตาร์ทครับ เสียบกุญแจครับ สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ขับรถไปนะครับ เหยียบเบรกนะครับ รถล็อกให้อัตโนมัตินะครับ รอประมาณ สิบ วินาทีนะครับ รถจะล็อกให้นะครับ ล็อกเรียบร้อยนะครับ ดับเครื่องรถจะปลดล็อกให้อัตโนมัตินะครับ ดับเครื่องครับ อ่า ใช้งานง่ายนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Isuzu dmax ทำกุญแจรถหายหมดนะครับ มีบริการทำถึงที่นะครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ